สนับสนุนโดย ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริฮอกไกโดมิลซีรี ได้เวลาปล่อยของ Zoomer X The Unblocker ไม่มันไม่สิว เป๊ะสุดๆ ใหม่กานิเย่มัทฉะดีท็อกสูตรเจล
อือฮึ โทษทีนะ มันช้าว่ะ
อืมไม่เป็นไร
อืม
หลังนี้เหรอ
อืม
อ้าวมากันแล้ว
เดี๋ยวแม่
สวัสดีค่
สวัสดีครับแม่
สวัสดีสวัสดีจ้า
ะ
ยังไงล่ะวันนี้รถไฟเลทเหรอ
อืม อ่า อ่านี่แม่นะ นี่ปืนนี่ปิ่ม
ปืนนะแม่จำได้เคยมาบ้านเราครั้งหนึ่ง
ครับ
เออ
แต่คนเนี้ยยังไม่เคยมา เป็นเพื่อนอาร์ตที่มหาวิทยาลัยเหรอลูก
ค่ะ
เออแล้วนี่กินอะไรมาหรือยัง หิวไหม <laughs> นึกแล้วเชียวแม่เตรียมเอาไว้เยอะแยะเลยแต่ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่า
หนูกินง่ายอยู่ง่ายค่ะ
เหรอลูกป้าถ้างั้นเข้าบ้านเลยมา <laughs> ตามสบายตามสบาย
รบกวนอีกครั้งแล้วนะครับแม่
จ้าได้สิลูกไป มา มาเลยลูก วางข้าวของไว้ตรงโน้นก่อนล้างหน้าล้างตาก่อนก็ได้นะ อ้าว มาเหนื่อยๆกินน้ำกันก่อน
โอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไงกินเป็นไหมน้ำใส่น้ำยาอุทัย
กินเป็นค่ะที่บ้านก็กินอย่างนี้เหมือนกัน
อ่าหายากนะคนกรุงเทพชอบดื่มน้ำใส่น้ำยาอุทัย <laughs> ตามสบายเลยลูก อ่าชื่นใจ
อ๋อเดี๋ยวปืนขอไปห้องน้ำก่อนดีกว่าอั้นมานานแล้วอะ
<laughs> ไปตามสบายเลยลูกงั้นแม่ขอตัวนะเข้าครัวก่อน ไปลูกไป โอ้ย พอดีเลยลูก
โอ้หอมจังเลยค่ะ
หอมไหมคะ <laughs> ผักบ้านนอกนะ กรอบหวานอร่อย ไป หอมไหมลูก
หอมค่ะ
<laughs> เอาละ ได้แล้ว กินร้อนๆเนาะ เสร็จแล้วลูก อ่าเรียบร้อย อาร์ตยกไปก่อนเลยลูก
ครับ
เดี๋ยวแม่ยังเหลือเจียวไข่อีกแล้วก็ปลาสลิดทอดเท่านี้พอไหมจะให้ทอดเพิ่มไหม
โอ้ยพอแล้วค่ะเยอะมากแล้วค่ะตอนนี้
เห <laughs> รอ
นี่อย่าไปขัดศรัทธาแม่เขาเลยถ้าแม่เขาอยากทำก็ให้เขาทำไปแม่เขานะถือคติถ้าเกิดว่าใครมาบ้านเนี่ยต้องจัดให้อิ่ม
เอองั้นให้หนูช่วยนะคะ
อ้าว
เนี่ย
เอามา
เอาเลยปิมนี่หั่นแตงกวาก่อนเลยก็ได้ อืม หั่น
นู่นน่ะมีดเออไปเอาให้
ระวัง
ขอบคุณค่ะ
ได้ไหม
อืม
แล้วเดี๋ยวปิมก็ ตักข้าวนะแล้วก็ จานช้อนส้อมอะไรก็ ถามแม่อยู่ตรงนั้นแหละ
อืม ได้เลย
อืมอย่าลืมเอาแก้วน้ำมาด้วยนะ
โอเค
อืม
นี่อาร์ตเรานะยกไปข้างนอกได้แล้วมายืนอะไรเกะกะ ไป
ได้นะ
ได้
เออ <laughs>
เอาแนวนี้ใช่ไหมคะ
นั่นละลูก ปืนมากินข้าวได้แล้วลูก
ครับ อ๋อครับแม่ โห มีแกงเลียงด้วย โอ้ยตั้งแต่ผมกินฝีมือแม่มาเนี่ยผมไปกินที่ไหนก็ไม่อร่อยนะครับ
ก็ทำให้ปืนกินนั่นแหละ เอาจริงๆแล้วแม่ไม่ค่อยทำกับข้าวแล้วเพราะว่ามื้อเย็นไม่กินถือศีลแปดขี้เกียจด้วย
อ๋อ โอ้ย ผมทำให้แม่ลำบากอีกแล้วอะ
เอ้ยจะละมงลำบากอะไรไม่ลำบากเลยนานๆทีกินเยอะๆกิน
ครับ
<laughs> เอาเลยลูก ตอนนี้เกรดออกหรือยัง
ยังนะแม่
อืม เป็นไง
อือหือ แกงเลียงแม่นี่ยัง สุดยอดเหมือนเดิมครับ
เหรอ
เอาเต็ม
อืม
น้ำอ่ะ
อืมลืม
น้ำน้ำแข็งด้วย แก้วอ่ะ
อ่า
อืม อืม เทเทด้วยเทด้วย เอาก็หน้าก่อนเลยครับ
อืม
ขอบคุณ
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยเออ
มีอะไรจะใช้อีกไหม
อาทำไมไม่ทำเองอ่ะใช้เพื่อนทำไม
เอออาร์ตเราพรุ่งนี้มีโปรแกรมอะไรมั่งอะ
ไม่บอก
ขี้กักว่ะ
ถ้าเล่าให้ฟังก็เล่าที่กรุงเทพก็ได้ปะ
อืมยอมก็ได้
เจ๊ มาให้ตามไปกินข้าว ไม่หิว มาบอกให้ลงไปกินให้เสร็จๆ
ก็บอกไม่กินไง
แต่วันนี้มีเกี๊ยมฉ่ายกระดูกหมูนะ
อีห่าแล้วทำไมมึงไม่บอกกูเร็วกว่านี้
โอ้โหเร็วๆสิคะเร็วๆสิคะ
อ้าวอ้าวกินข้าวลูกกินข้าวเนอะ
เออมาค่ะ
อากินได้วันนี้หรือเปลี่ยนเมนูใหม่เหรอ
อ่าฮะ
อ่าน่ากิน
ก็ไม่อยากจะให้จำเจอ่ะ อ่ะเร็วกินเร็วค่ะ
อ่า อืม
โอ้โห ซ้ำออกเก็บมือถือก่อน
ฮะ
อืม
แป๊บหนึ่งมาเพื่อนมันถามเรื่องเรียน
ค่อยตอบตอนกินข้าวเสร็จก่อน
อ้าวนี่นี่กินก่อน
โหยมาถ้าหนูอ่านแล้วไม่ตอบมันเนี่ยมันก็ได้ด่าหนูดิ
อืม ช่างลูกเลยนะดื้อจริงๆอ่ะนะ
ชอบใช่ไหม
อย่างกับรถไฟเลยเดี๋ยวหรือ กินให้มันเบาๆหน่อยเป็นผู้หญิงกินอย่างนี้ทุเรศตายเลยไม่ไหวเลย แบบนี้ เออชมพู่ แล้วตกลงอ่ะ เลือกคณะอะไรยัง
เภสัชไง
อ่า ดีแล้ว ตั้งใจนะมีสมาธิอ่านหนังสือขยันขยันอ่านเยอะๆให้เหมือนน้องมันเนี่ย อืม
เอออย่าไปเครียดให้มันมากเดี๋ยวมันจะไม่สบาย
รู้นะ
อืมอืม
อ่ากินข้าวลูกกินข้าวอืม
ชอบส้มตำใช่ไหม
แล้วก็เป็นเภสัชอ่ะจะได้มาดูแลต่อป้า ช่วยกลาง
อื
อืม
มเห็นไหมของชอบของเขา
อืมกินได้นี่หมูทั้งตลาดเลยไหมเนี่ย โอ้
นิดหน่อยเองลูกมันชอบ
อืมกินกินไป
เอ๊ะ นี่เรื่องคุยอะไรเรื่องเรียนจริงๆเหรอเนี่ยฮะ เรื่องเรียนเหรอ
เดี๋ยวหนูล้างให้นะคะแม่
ไม่เป็นไรปิมปิมไปพักเถอะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนี่เดี๋ยวแม่หาว่าใช้ปิมอีก
เหนื่อยอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
<laughs> ปริมไปอาบน้ำอาบท่าเถอะลูก เดี๋ยวดึกๆอากาศจะหนาวกว่านี้
อืม
ก็ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอไปเก็บของนะคะ
จ้ะ ขยันดีเนาะเพื่อนคนนี้
อืมแม่ ปิมเขาก็อย่างเงี้ยแหละครับ
อืม
ชอบช่วยเหลือคนอื่นไปเรื่อย
ชอบไหมล่ะ
ชอบอะไรแม่
ก็ชอบไหมล่ะ มีเพื่อนมาช่วยโน่นช่วยนี่อ่ะ เห็นใช้เขาตลอด
ก็แกล้งปิมเขาไปอย่างนั้นน่ะแม่ ไปหยิบน้ำให้หน่อยดี เออ
ได้ค่ะคุณชาย
เจ็บคอเลยร้องอย่างนี้ น้ำอ่ะน้ำน้ำแข็งด้วย แก้วอ่ะเทเทด้วยเทด้วย
สนับสนุนโดย ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริฮอกไกโดมิลซีรี ได้เวลาปล่อยของ Zoomer X The Unblocker ไม่มันไม่สิว เป๊ะสุดๆ ใหม่กานิเย่มัทฉะดีท็อกซ์สูตรเจล
ดาวเยอะจัง
แต่สวยนะ
เราหรือดาว
ปริมสิ
ถึงไม่ได้เป็นคนแรกของเธอคิดได้เป็นคนสุดท้ายก็เอา อย่างน้อยชีวิตนี้ก็ไม่อายเขาที่เรามีคนดีๆคอยห่วงใย